สวัสดีค่ะ คลิปนี้ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ถึงคนที่อยากจะมีรายได้เสริมนะคะ เราจะให้ค่าที่ชวนเพื่อนมาคนละ ห้าร้อย บาทนะคะ ใครที่ชวนเพื่อนมาเรียนนวดไทยส่งเสริมสุขภาพกับสมาคมนะคะ หลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะคะ เรียนจบเรามีใบประกาศนียบัตรมอบให้นะคะ มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ กรมสนับสนุนและบริการสุขภาพรับรองหลักสูตรให้แล้วค่ะ ใบประกาศสามารถที่จะนำไปขึ้นทะเบียนหมอนวดไทยได้ทุกจังหวัดนะคะ สามารถเปิดสถานประกอบการเพื่อสุขภาพเป็นของตัวเองได้ นั่นก็คือใครอยากเปิดร้านที่บ้านของตนเองนะคะ จะเอาไปเปิดจังหวัดไหนนะคะ อยู่มุมไหนนะคะ ก็แจ้งกับกระทรวงสาธารณสุขในจังหวัดที่ท่านจะไปเปิดนะคะ ได้หมดเลยค่ะนะคะ หรือจะสมัครงานก็ได้จะทั้งในประเทศหรือต่างประเทศก็เอาใบประกาศไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ จะเป็นโรงพยาบาลหรือโรงแรมหรือร้านนวดทั่วไปนะคะ จะหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนได้หมดเลยค่ะ ใครที่ฝากเชิญชวนเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ยินดีค่ะ จะให้ค่าแนะนำเพื่อเป็นการช่วยเหลือส่งเสริมรายได้ซึ่งกันและกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ โทรติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า หก สาม แปด เก้า สาม อีกเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง แปด สี่ ห้า สอง เก้า ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ